อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นี่อยู่กับเชฟตูนเลยเจ้าของ Chef Toon Cookery ถูกอกถูกใจเขามากเรื่องของตัว butter วานิลากับ butter กาแฟมันอร่อยนุ่มชุ่มเนยมากนอกเหนือจากนั้นมีอะไรจ๊ะเชฟตูน
มายงชิดชีสพายครับทอฟฟี่เค้กเค้กกล้วยหอมครีมชีส
ค่ะ
fudge บราวนี่ครับผม
นี่อร่อยจริงๆทุกเมนูโดยเฉพาะ butter วานิลานะจ๊ะ เรามาพูดคุยกับเจ้าของกิจการนี่คือคนรุ่นใหม่เลยนะคะเพราะมีความชื่นชอบส่วนตนคุณวัฒนวุฒิเกียรตินิยมรุ่งเชฟตูนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชฟตูนเล่าความเด่นพิเศษของ butter cake สิจ๊ะ
butter cake ของร้านเรานี่ครับมีการนำเข้าเนยจากต่างประเทศนะครับทุกอย่างของเราคือต้องตีอุณหภูมิห้องนะครับแล้วก็จะใช้เวลาในการตีนานแล้วก็จะมีการตีตักอากาศเพื่อให้ไม่มีฟองอากาศในเค้กทำให้ตัวเนื้อเค้กของเราคือจะมีความนุ่มเวลาอบขึ้นมานี่ก็จะแบบว่าพอเวลาทานเข้าไปแล้วมีความนุ่มชุ่มเนยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่หวานมากครับ
ก็มีทั้งกาแฟแล้วก็มีทั้ง butter
เก็บในอุณหภูมิในตู้เย็นได้15วันหรือว่าสามารถแช่ช่องฟรีซได้เก็บได้นานถึง2เดือนครับผม
นี่เลยนะคะตัว butter cake อันนี้ต้องชิมอร่อยมากค่ะมีอะไรอีกจ้าวันนี้เชฟตูน
จะมีมายงชิดชีสพายครับมายงชิดอันนี้จะเป็นที่สวนของทางบ้านนครนายกเองนะครับปลอดสารเคมีข้างล่างจะเป็นแครกเกอร์บดครับตรงกลางจะเป็นครีมชีสพอทานรวมกันแล้วจะมีความนัวมีความมันครับแต่ตัวผลไม้ข้างบนนี้จะเป็นคือตามฤดูกาลครับเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าของมายงชิดครับ
ค่ะ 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 อันนี้ต้องสั่งล่วงหน้ากี่วันจ๊ะ
อันนี้ต้องสั่งล่วงหน้าประมาณ 3-4 วันครับเพราะว่าจะมีการนำมาจากนครนายกเลยครับไม่ได้ซื้อจากในกรุงเทพครับ
3 ต้อง 3-4 วันนะแต่รับประกันเลยว่าคุณจะต้องติดใจไปอะไรอีกจ๊ะ
ต่อไปจะเป็นตัวทอฟฟี่เค้กครับข้างล่างจะเป็น
เป็นไงคะ
sponge มอคค่าครับข้างบนจะเป็นตัวมอคค่าทอฟฟี่ครับจะมีตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทานคู่กับชาหรือกาแฟดำจะเข้ากันดีครับ
ค่ะ แน่นนัวแล้วอันนี้ล่ะบราวนี่
อันนี้จะเป็น fudge บราวนี่ครับคือมีความหนึบมีความ fudge ของตัวในเนื้อแป้งนี้ครับถ้าเกิดอยากทานให้มันหนึบกว่านี้ก็คือนำเข้าตู้เย็นครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากทานให้มันมีความเหนียว soft ลงมาก็คือสามารถนำเข้าเวฟได้ครับ
มันหนึบเพราะมันเป็น fudge บราวนี่นั่นเองต้องชิมนะจ๊ะนอกจากนั้นมาตัวนี้สิจ๊ะ
เค้กกล้วยหอมครีมชีสปกติแล้วผมขายเค้กกล้วยหอมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็เรามีการ
อ๋อ
adapt เพิ่มเอาตัวครีมชีสเข้ามาเป็น on top ครับตัวกล้วยหอมนี้จะเป็นกล้วยหอมจากท่ายางเพชรบุรีจะมีความหอมมีความมันอยู่แล้วมีความมันอยู่
อ๋อโอ้โหอย่างนี้ต้องชิมนะแพคเกจจิ้งแบบนี้เลยนะคะติดต่อยังไง
ช่องทางการติดต่อของเราก็คือจะเป็นเพจ Facebook ครับคือ Chef Toon Cookery แล้วก็ Line TOONS สิงคโปร์3ตัวครับ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรครับ 0639346669 ครับ
ค่ะ แนะนำนะคะอยากให้ซื้อมาลองชิม ขอบอกเลยว่า Chef Toon Cookery หรีดการันตีให้เป็นอร่อย
เลิศ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยของ Chef Toon Cookery กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ Facebook Chef Toon Cookery Line TOONSSS เบอร์โทร 0639346669 และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Chef Toon Cookery คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ